ไล่ความชื้นนะคะ อันนี้มันของเราก็พร้อมทานพร้อมขาย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแห้งกว่านี้ ชอบหนึบมากกว่านี้ เพื่อนๆก็อบต่อค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรก การทำมันหนึบ เราก็ต้องปอกมันก่อนนะคะ
อันนี้ใช้อะไรปอกนะ
มีดสองคม แต่เวลาปอก เพื่อนๆสังเกตนะคะ เปลือกมันมันจะมีอยู่สองชั้น เพื่อนๆต้องปอกให้ถึงสีเหลืองๆ ปอกให้ถึงจนสีแครอท เพราะว่าเปลือกชั้นนอกอ่ะเขายังจะมียางอยู่ ยางนี่จะทำให้มันเราดำ เวลาตอนเอาไปอบ แช่ลงไปในน้ำ น้ำเพื่อนๆก็ใส่เกลือไป 1 ช้อนโต๊ะ
อ๋อ ต้องแช่เกลือด้วย
แช่เกลือ ล้างยางมัน ไม่ให้มันเป็นสีดำ นี่เราก็เอามันลงมาเชื่อมนะคะ แล้วก็คอยตักฟอง ตักฟองออก เพื่อนๆก็สังเกต ชิ้นไหนที่ฉ่ำเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ตักแล้วก็พักไว้ อันนี้เราไม่ต้มนานนะคะ เรายังไม่ต้องให้มันสุกจนเละ ต้มเพื่อให้มันมีความหวานเพิ่มขึ้นอีกเพียงเล็กน้อย มันแต่ละชิ้นมันไม่เท่ากัน เพื่อนๆต้องคอยดู อันไหนฉ่ำ เพื่อนๆก็คีบออกก่อนเลย ต้องคอยดู แต่เพื่อนๆไม่ต้องคนนะคะ มันจะเละ ให้อยู่ในน้ำตาลนิ่งๆ
อันนี้ใช้ไฟแรงไหมครับเนี่ย
ใช้ไฟกลางค่ะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อน
อืม
ถ้าต้มไฟแรงแล้วมันจะเละนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนเลย
อืม เดี๋ยว
ดูเนื้อมัน ฉ่ำๆ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องไปทำขั้นตอนอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเรา สะเด็ด ให้มันผึ่งให้มันแห้งๆกว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็นำไปตากแดด
แล้วไอ้ที่อบล่ะครับอบลมร้อนนะ
อบลมร้อน อบหลังจากที่เราเก็บ จากแดดอะค่ะ สะเด็ดน้ำเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ เอามาเรียงใส่ถาด เพื่อที่เราจะเอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดก็ได้ อบลมร้อนในตู้อบก็ได้ แต่วันนี้แดดแรง ก็เลยจะต้องเอาไปตากแดดก่อนหนึ่งแดด เพื่อ ที่เราจะประหยัดพลังงาน อันนี้สะเด็ดน้ำแล้วก็เพื่อนๆก็เอามาตากแดด แต่หลังจากที่ ตากได้หนึ่งแดด มันก็จะแห้งขึ้นนะคะ แห้งกว่านี้
อืม
เดี๋ยวก็จะมีอีกหนึ่งขั้นตอน ต้องเอาไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งให้เนื้อมันมันฟู อันนี้อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรา ตากแดดเสร็จแล้ว อบลมร้อนเสร็จแล้ว เราก็ เอามานึ่งค่ะ ที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ว่า มันจะทำให้เนื้อมันฟูขึ้น อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ
คือเอาออกจากเครื่องอบเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอามานึ่ง
เอามานึ่งให้เนื้อมันมันนุ่มฟูขึ้น ใช้เวลานึ่งประมาณ นับจากน้ำเดือดประมาณ 20 นาทีค่ะ ไฟแรง พอน้ำเดือดแล้วลดเป็นไฟกลาง จากนึ่งมันให้นุ่มแล้วใช่ไหมคะ ก็มาอบอีกรอบนึง ใช้ไฟอุณหภูมิเดิม 130 ไฟบนล่าง เพื่อนๆก็ อบที่ ใช้เวลา 30 นาทีก่อน แล้วเพื่อนๆก็ค่อย เปิดดู ว่ามันได้หรือยัง ค่ะ ตอนนี้กันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราอบ ไล่ความชื้นนะคะ อันนี้มันของเราก็พร้อมทานพร้อมขาย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแห้งกว่านี้ ชอบหนึบมากกว่านี้ เพื่อนๆก็อบต่อค่ะ หรือเอาไปตากแดดไว้อีกสักหนึ่งแดด ก็เก็บใส่กล่อง